ว่าเห็นมาซุมือคือมานอนหลายอยู่นี่หมู่ว่าเราไม่ได้เลี้ยงดอก
พ่อพี่แม่มันต้องเตรียมการกันจักยากคือจะเฮ็ดจังไดจะเฮ็ดเนาะ
ว่าอันซุมือแกคือมานอนอยู่นี่แต่เนี้ยมือนี่บ่เห็นว่าตาเฒ่าแก
เอามันก็เห็นแล้วยางอยู่บ้านแล้วเพิ่น
เออตาเฒ่ามันคืออยู่ เออเขียนไม่ซอยเขาเนี่ยอยู่เลยพุ่นอีกนะเสาเขามืดอ่ะ มีดอกเอิ้นตะเฒ่านั่นเฮ็ดนะ ต้องปักกัน ดีใจอยู่มีคนเบิ่งให้เฮามันดีใจตรงนี้นะ
แมนครับสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube บ่าว ตจวทุกทุกท่านครับผม
ผมภาคลาวยังไง
มื้อนี้ มาอัปเดต รถซาเล้งพ่วงข้างสำหรับมอเตอร์ไซค์ครับผม ราคาขายอยู่ที่ อ่าเดือนเริ่ม เดือนมิถุนาสองห้าหกห้า ราคาขายอยู่ที่ ห้าพัน บวกนิดๆครับผม
แต่ว่า
ขึ้นอยู่
เดี๋ยวนี้ขายสี่พันแปดอยู่บ่เอ้ย
ตามเหล็กนะครับผม
เดี๋ยวนี้ขาย
ไปเถ่ามาใส่ไปดีครับคือไปยกนั่นซอยเพิ่นแน่นะ เพิ่นสิให้ถอนอยู่บนบนเพิ่นเว้าเล่นเด้อเนี่ย
เฮ็ดไปเฮ็ดบ่มีเวียกก็
เออ
เออเขาสิพาไปขุนเขาแล้วนะ ของบ่มีเวียกไหมเขาให้ตัวสองสามร้อยไหม แล้วแล้ว ตลาดคุณมาทำเขาสิให้หลายบาทอยู่ผม
เออ เพิ่นสิว่าเด้บอกได้แท้ๆนี
บ่อันข่นรถเจ้าบ่มีเวียกหรอกว่ามีคิวก็บ่อยากให้เรื่อง
นี่เพิ่น เอานี่งามบ่นี่สุดจัดอีหลี เบิ่ง หนุ่มจอจวเพิ่นกำลังเก็บสีครับผม เก็บรายละเอียด
มือลูกค้าอีกแล้ว
ลูกค้าส่งนี่ล่ะใกล้ๆบ้านเฮานี่ล่ะ
มือลูกค้าสองคัน
เบิ่งรายละเอียดนะสองคันนี้ติดจองแล้วนะครับผม
ยืนจองครับ
ติดจองแล้ว สวยไหมพี่น้อง
งานน้องคนสั่งเป็นเดียว
มืออาจจะสั้นนิดนึงนะครับผม
มื้อนี้เขาก็โทรมาสั่งอีกคันหนึ่ง
โทรมาจากหนองบัวลำพูให้ไปส่งเพิ่นดิ เติมน้ำมันให้อีก สามพัน เนาะแต่ค่าพ่วงข้าง ห้าพัน สุดจัดอีหลีว่าเป็นจั่งใด งามครับ เบิ่งรายละเอียดเพิ่น สไตล์เพิ่นเพิ่นเฮ็ดสามสีนะครับผม
สไตล์แบบนี้ทรงนี้ เห็นอยู่เขตอำเภอนาโพต้องมี
แม่น
อำเภอนาโพประมาณร้อยกว่าคัน
อืม พิกัดนะผมบอกพิกัดอีกทีครับผมบ้านโนนสาตำบลบ้านคูอำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอู ช่างออฟเอ้ย มันกับบ่บ่เชิงมาอูหรอกครับเป็นเป็นบ้านนี่แหละครับผมแต่เพิ่นเฮ็ดอาชีพเสริมนะผม ช่างออฟติดต่อช่างออฟได้เลยครับผมหรือเข้าไปใน YouTube ช่อง บ่าว ตจวได้เลยครับผมพิมพ์เข้าไปเลยเลยนี่เบิ่งรายละเอียดของเพิ่น สุดอีหลี ไฟนี่ล่ะเบิ่งไฟไฟนี่ ต่อได้นะผมต่อตรงต่อตรงเข้าไฟท้ายรถมอไซค์ได้เลยนะบ่แม่นว่าเฮ็ดโชว์โกโก้ได้นี่นี่เพิ่นเฮ็ดมานี่ นี่เพิ่นก็ฟาดพันไว้ซื่อนะเพิ่นพันไว้ก่อน พร้อมติดตั้งครับ ห้าพัน บวกนิดๆ สีสั่งได้นะสีเอาสีใดครับผม
อันนี้ท้าสีตามใจสร้างเนาะ
<laughs> อันนี้อันนี้
ตามจินตนาการสร้าง
ตามจินตนาการสร้างมาสั่นมันมา เบิ่งดิโชค
งาม
โชคสามตัวติดบังโคลนพร้อมนะครับ นี่เห็นไหมนี่ บังโคลนนี่ก็สุดจัดอีหลี แกะออกมาจากรถเลยนะนี่บังโคลนเนี่ย
นี่แกออกจากรถทั้งนั้นแหละ
บ่ธรรมดา นะแล้วลูกน้องปักมาแล้ว ก็
โอ้ปักปักลูกน้องนั่นน่ะ บอกไว้ตักนั่นน่ะ จริงๆนี่คือคนติดยาหรือว่าห้านี่
คุยจอยเดี๋ยว
เออกินเหล้าไอ้ดีมจะได้มึง
เอากินกันเดี๋ยวเอา
เออไปค่ายพี่น้อง
เอาบัดมื้อนั้นคือบ่กินหั่นน่ะมาเฮียนข่อยอะเหลือหลายซื่อ
จะตีไปค่ายพี่น้องกันน่ะบอกเพียงมันอยู่หันเปียวเพียงยังไม่พี่น้องพยายามกินอยู่หันแวะก็ไป ดึกเจระเบิดช่องนี่กินเหล้าเขียวขวดเดียวผู้เดียวเมา
เอาคือว่ามันเป็นสร้างพร้อมแม่นติเดี๋ยวนี้เซาเฮ็ดแล้วมัน
มา บักนี่เป็นเด็กน้อยแค่เป็นคนหน้าร้านหน้าตายมันดีไปซื้อ
อ๋อ
ตายมันนะไม่รู้เรื่องหรอก
เอาครับมาเบิ่งนี่ต่อครับเมื่อกี้ เว้าเล่นเว้าหัวกันซื่อเด้อ นี่นี่เบิ่งรายละเอียดของเพิ่นนะติดอันนี้ติดลัก ติดลูกค้าแล้วนะครับผมนี่สองคันนี่ เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสิมาเอามืออื่นครับมืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะ ราคา ห้าพัน บวกนะครับผม ยาง
เขาเขาสิว่า
เบิ่งมีไฟมีไฟท้ายทุกอันนี้ครับ
เขาสิว่าคลิปหนึ่งมึงก็ว่าที่ปัญหาคลิปหนึ่งมึงก็ว่า
ฮะ บ่อันนั้นของข่อย คนละอัน ราคามันสิขยับขึ้น เดือนมิถุนาครับผม มิถุนายน สองห้าหกห้านะ
ถ้าเป็นหาพันบอกเลย
เป็นห้าพันบวก
แต่เดี๋ยวนี้ขายสี่พันแปดราคาเดิมอยู่
ขึ้นสองร้อยนะ
จำนั่นละ
โอ้
ขึ้นขอค่าเลี้ยงขึ้นซื้อหรอกค่าเลี้ยงไอ้ได้ทั้งเก้าละสร้าง
ขอค่าเลี้ยงขึ้นว่าซั่น ค่าแรงสร้างบ่คิดนะสร้างบอกว่ายังก็สโลแกนว่ายังก็
คุณก็ว่าได้หนาดีเพราะ
เอาหนาไว้ก่อนสโลแกนสร้าง
มาถ้าพี่น้องครับ
พี่น้องฮักพี่น้องหอมมาสั่น สุดจัดอีหลีคนหนุ่มครับคนหนุ่มคนแน่นนะนี่ ลูกเมียไม่มี เงินหลายเงินจะไว้ใส่เบิดมายืมเนี่ยนะเสีย ห้าพันนะครับผม อันนี้รถรถเข็นหญ้าเพิ่นก็เฮ็ดขายได้นี่
กินยากินปุ๋ย
เท่าไหร่ก็พันสองแม่นบ่
มันสองอย่างไหม
พันสองยางใหม่เบิ่งยาง
ถ้าอย่างเขาอัน
ยางยางจักรยานเด็กน้อยเนี่ย
ถ้าอย่างเขาพันเดียว
ยางจักรยานเด็กน้อย
อย่างนั้นอีกหน่อยอันนี้ขอบสิบหก
ยางใหม่ ขอบสิบหก
มันมีขอบสิบหกขอบสิบสี่
โอ
ส่วนมากมันอ้ยู่ดีไปนั่นประมาณนั้นพอดีพองามบ่สูงเกินไปบ่ต่ำเกินไป
ไอเดียสุดยอดเลย บ้านเพิ่นนี่บ้านเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดเล่นก๊อกๆแก๊กๆมั้ง อยู่ผู้เดียว
อยู่เข็นยาเข็นเขาไปยาย
หุงข้าวกินเองพร้อมงึดหลาย
เข็นปุ๋ยไปว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผู้ภาคอยู่นี่บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวได้ครับผม ในช่อง YouTube นี่เอ้ยสิว่า เอฟ ซี สิว่าเอ้ยเสียงผู้ใดวะมันคือเสียงบ่าวนิพนธ์ให้แม่นครับเสียงบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวครับแต่มีช่อง YouTube เพื่อนครับผม ก็ เป็น หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับผมนี่ ไม่ให้ เอฟ ซี อัปเดตให้ เอฟ ซี ให้เบิ่งนะ แต่อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube ของบ่าว ตจวแล้วก็ในช่อง YouTube ของบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวได้นะครับผม ก็เป็นช่องพี่น้องกันนะครับผม มาเล่นมายามกันมื้อนี้บ่าวนิพนธ์ก็แวะมาเล่นน้ำอ้ายน้ำซ้ายครับผม มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะนี่ งามเด้นี่นี่ก็เอามอไซค์มาติดตั้งเลยเด้ครับแต่มอไซค์มาเลย เพิ่นติดตั้งให้พร้อมแบบอิหยังก็แบบ บ่มีกลิ่นซ้ายกลิ่นขวาให้เป๊ะ
แม่น
ปล่อยมือได้เลยเห็นบ่
มาตรฐานเป๊ะฉากทุกตัว
มาตรฐานสากล
ฉากทุกคัน
สามารถปล่อยมือได้เลย
มีคำว่าว่าฉาก เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดฉากที่แล้ว
เออ
คำว่าอย่างบ่มี
ขี่ ขี่สามารถปล่อยมือได้เลย ฮะ
ถ้าว่ามันเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้มาแก้ไหม
บักโจมันขี่รถตะเลือดหรือมันไปเบิ่งงัว ถ้าลูกค้าสิมานี่ขี่แต่รถมอไซค์มาครับเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวสร้างออฟเพิ่นสิเฮ็ดให้เอง
ตั้งสองคน
หนุ่มต่อจะว่าบ่หมายถึงหมายถึงว่าสร้างจองเสร็จเรียบร้อยนะ พร้อมติดตั้งนะครับผมขับแต่มอไซค์มาเลย ต่อไปนี้ อ่าสร้างออฟเพิ่นสิเฮ็ดสต็อกไว้พร้อมนะครับผม
สต็อกบ่ได้ไหม
เป็นหยัง บ่ได้บ่
บอกเรื่อยๆมันมันมันบ่แม่นว่าสุดจำนี้บ่ว่าแต่หน้าไหน
เรื่อยๆ แม่นบ่
กะกระแสตอบรับก็ดีอ่ะ
อ่า
บ่มีแบบว่า
เฮ็ดไว้เลยบ่ได้บ่
มันเฮ็ดบ่ได้เพราะเขาขึ้นขึ้นปั๊บลูกค้าก็มาแล้ว
อ๋อแบบเอาเว้าง่ายๆมัน คือบ่พอบ่พอขาย
บ่บ่พอขาย
บ่พอขายแบบเออเว้ากันเองเลย
เดี๋ยวนี้ติดจองหาคันนะ
ตอนนี้ติดจองติดคิวอีกห้าคันนะครับบ่รวมสามคันนี้นะ ติดจองอยู่ห้าคันนะครับ บอกเลยเลย สุดจัดอีหลีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งซื่อๆครับผมนี่ว่า
ผมสวยงาม
รถพ่วงข้าง
ผมสวยงามผมแข็งแรง
ความแมนความแข็งแรงความสวยงามนี่ อันนี้มาตรฐานบ่เนี่ย เหล็กเนี่ย
มาทาน
ซ้ำกันเบิดเดียว
แมน
มันบ่อ่าช่างออฟเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดแบบโรงงานนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดแบบ
ใส่ใจทุกรายละเอียดอ่ะ
เพิ่นเฮ็ดใส่ใจลูกลูกค้าแบบบ้านๆน่ะบ่ซื่อบ่บ่บ่ได้มีอันนี้ ตีนเด็กน้อยนี่บ่สามารถลอดเข้าได้เด้เอ้ยบ่ได้ลอดลงหูได้นะครับ
อยู่ในสวน
งามงาม
เจ้าเรียกไปเฮ็ดอะข่อยเฮ็ดบ่ดี
ที่แป้งอยู่ไหน
เอาแล้วไปกันไหนวะงันน่ะ
แล้วขี่เข้าไปบ้านเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่นเฮ็ดกินไว้มันสูที่แป้งไว้หรอก
เราไปบ้านเมื่อกี้นะ เราขี่ไปบ้านเมื่อกี้นะมั้งท่านน่ะ
บอกแล้วไปเร็วหันแล้วไป
เขาก็อยู่ในพุ่นแล้วคนเดียวอ่ะคือไปกินบ้านไม่นี่
เบิ่งเบิ่งงามครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าว ตจวก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม แล้วพ้อกันในคลิปต่อไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube หนุ่ม ตจวได้นะครับผม เข้าไปสร้างอัปเดตได้นะครับผม เอาแล้วพ้อกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันนี้เสียงบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยครับนี่
เอาเบิ่งให้แหน่กินทุเรียนมาเนี่ย
อืม ช่วงนี้นี่บ่าวนิพนธ์ก็อัปเดตทุเรียนอยู่นะพ้นติดตามทุเรียนหลายหลาย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปสวนใน สวนเอเจสวนเสียอูครับเจ๊เจี๊ยบ
เฮ้ยก็จะได้มาหาแค่ว่าแต่สิลงมาอยู่
มีดแรกมีดแรก